ตอนนี้ผมมีห้อง Discord ของตัวเองแล้วนะครับผมนะ ถ้าใครยังไม่ได้เข้าไปจอยในห้อง Discord แล้วก็สามารถกดลิงก์ได้ด้านล่างได้เลยครับผม สวัสดีครับอยู่กับผมอีกครั้งหนึ่งเกม Dragonball Dokkan Battle ผมนะ ก็กาชา 7 ปีมาแล้วนะผมนะ มาไวก่อนกำหนดกว่าทุกๆครั้งที่เราคิดไว้บางที ตอนแรกเราก็คิดว่าแบบอาจจะมาหลังจากวันกิจกรรมสัก 2 วันอะไรอย่างงี้ตอนแรกคิดว่าวันที่ 9 แต่ไม่ใช่มาวันที่ 8 คือวันนี้นั่นเอง ซึ่งวันนี้ผมไม่ได้มาเปิดกาชาคนเดียวครับ วันนี้ผมมีแขกรับเชิญพิเศษของเราอีกเช่นเคยครับน้องรักบอลดาร์คเพลย์นั่นเองครับผมมาตบมือ ครับผม
ตบด้วย สวัสดีครับ collab กันก็หลายรอบแล้วนะเรา
ใช่เรามา collab กันทุกปี ถ้าเป็นทุกปีได้ก็เป็นไปได้ก็อยากทุกปีนะไม่อยากเปิดคนเดียวมันเหงา
ใช่
<laughs> ซึ่งวันนี้ก็เราก็จะมาเปิดกาชาโกคูเบจิต้า God ก่อนในช่องผมครับ ส่วนคลิปโกจิต้าไซยาซีเนี่ยจะไปเปิดในช่องบอลก็คิดเด็ดไว้ล่างครับผมนะ
ใช่แล้ว แต่จริงๆเราอวยทั้งคู่นะไอตัวร่างสี่อ่ะ <laughs> แต่พี่เจให้ผมเปิดตู้ร่างสี่
จริงๆอะผมก็อยากจะถ่ายคลิปนี้เว้ยเพราะว่าผมชอบมากกว่าเว้ยแต่ไม่เป็นไรแต่ว่ายังไงก็มานี้เดี๋ยวเรามาดูข้างตู้ดูความสามารถกันก่อนดีกว่านะความสามารถของโกคูนี่ครับ 7 ปีนะผมเป็น
เออ อุ้ย
cat ใหม่ Beyond Super Saiyan พลังที่เหนือกว่า Super Saiyan และ Movie Hero Category คีบวก3 HP Attack Defense บวก 170% และก็จะเป็นผู้นำ 200% สำหรับตัวละครไอ้พวกBeyond Super Saiyan กับ Movie Hero เนี่ยที่ติดคาเมคาเมห้าด้วยเป็นผู้นำ 200% ครับคือถ้าตามแบบ
อืม
JP เนี่ยมันจะเป็นตัวแรกใช่ไหมสองตัวเนี้ยมันจะเป็นตัวแรกใช่ป่ะ
ใช่
แต่ว่าของ Global เนี่ยจะเป็นตัวเบจิต้ามาจินจะเป็นเบจิต้ามาจินก็เพราะว่า
มาจินเบียต้า
<laughs> ของเรามันเข้าช้ากว่าเนาะหลังจากใช้ท่าไม้ตายแล้วจะบวกพลังโจมตีพลังป้องกันนะฮะ Raise Attack Defense และ Cause Colossal Damage to Enemy และท่าไม้ตายใหญ่ก็เหมือนกันเนาะไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง
สแต็กสองท่าเลย
แล้วก็มี Entrance Animation นะครับผมนะแล้วการ์ดการโจมตีทุกอัน1 turn ก็คือหลังจากใช้ Entrance Animation ก็จะการ์ดทุกการโจมตี1 turn ตั้งแต่เริ่ม ฮะแล้วก็จะบวก คีบวก1ต่อจำนวนเขาเรียกว่าอะไรลูกแก้วสีลูกแก้วที่เก็บได้ครับผมนะเก็บลูกแก้วสีอะไรก็ได้เลยก็คือเหมือนเก็บลูกลุงก็ได้ใช่ไหม ก็นับรวมปะ
ใช่ลุงก็ได้เก็บลูกแก้วสีอะไรก็นับหมดได้คิง่าย
อ๋อ
ยิ่งเก็บบอลเยอะยิ่งได้
ก็จะเหมือนคล้ายๆ3 ปีอะเนาะคล้ายๆ3 ปีที่เก็บลูกแก้วอ๋อไม่ใช่ดิมันคล้ายๆอะไรวะ4 ปีปะ
คล้ายๆกับพวกเบโต้แดงเวอร์ไวอย่างเงี้ยยิ่งเก็บบอลก็ยิ่งนั่น
คล้ายๆเก็บลูกแก้วโอเคก็แล้วก็จะบวกพลังโจมตีพลังป้องกัน 77% 7 turn ตั้งแต่เริ่มครับแล้วก็จะบวกพลังโจมตีพลังป้องกันอีก 120% ด้วยแล้วคีบวก1อ๋อก็เก็บเพิ่มขึ้นอีกใช่ไหมก็จะบวกอีกโอ้โหแรงนะ แล้วก็มีโอกาสตี
อืม
critical 7% ต่อจำนวนลูกแก้วสีรุ้งที่เก็บได้แล้วก็จะโจมตีถ้าไม่ตายเบิ้ล ถ้าเก็บคี20แล้วก็จะตีเข้าทุกสีมาเก็บคี24โอ้
หรือมากกว่า อืม
ก็คือคี20นี่ประมาณถ้าไม่ตายใหญ่ไหม
ประมาณถ้าไม่ตายใหญ่ขึ้นมานิดนึงจาก18คิขึ้นมา2คิเอง
แล้วก็24คือตีเขาลูกสี่โอ้โหเอาเรื่องนะเอาเรื่องเลยนะ
ใช่ มีทุกอย่างเลย
แล้วก็ เก่งจริงครับตัวนี้อวยเลยขนาดบอลแบบเปิดในเซิร์ฟ JP ขนาดเปิด Global ก็ยังอวย <laughs> แบบ
ใช่ชอบ
ชอบจริง
เก่งหมด
แล้วก็ การเปลี่ยนร่างเนี่ยก็สามารถใช้ได้ turn ที่4ขึ้นไป เปลี่ยนร่างเป็นไซยาบลูที่โคตรเท่เป็นมาจาก
ร่างบู
The Movie เลยนะท่าเดียวกันเลยโคตรเท่ อ่ะหลังจากเปลี่ยนร่างแล้วมีอะไรเพิ่มเติมไหมก็ greatly less attack defense 1 turn นะครับ แล้วก็ massively
ไม้ตายใหญ่นี่คือเพิ่มเยอะมากๆ 100%
ถ้าใช้ท่าไม่ตายใหญ่เป็น massively เพิ่มเยอะมากใช่ แล้วก็ disable enemy action อันนี้คืออะไรบอลอันนี้ไม่ค่อยเข้าใจอธิบายที
มันจะเป็นการแบบว่ายกเลิกอะยกเลิกการโจมตีของศัตรูไปได้หนึ่งครั้ง
เหมือนการใช้ผีไหม
แบบสมมติ ไม่คือเหมือนสมมุติว่าศัตรูตีเข้ามาช่องหลังใช่ไหม
อือฮึ
หนึ่งครั้งอ่ะแล้วเราอ่ะโจมตีไปก่อนแล้วมันยกเลิกไอเนี่ยมันก็คือทำให้ศัตรูที่มันตีมาด้านหลังอ่ะมันจะไม่ตีมันจะหายไปช่องหนึ่ง
อ๋อแต่ว่าไม่เหมือนการ stun กับการใช้ผีใช่ไหมไม่เหมือนใช่ไหม
ใช่ไม่เหมือนพี่มันจะยกแค่ครั้งเดียวแค่ช่องเดียวแล้วก็ช่องอื่นๆก็ยังตีเหมือนเดิม
อ๋อโอเคถือว่าเข้าใจเพราะว่าคนเล่น
อะไรอย่างนั้นอ่ะ
J เอ้ยคนเล่น GB อย่างเดียวก็ไม่เคยใช้อะเนาะก็ไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่
มีไม่รู้ใช่
<laughs> เพราะไม่ได้ปิกโกโล
มีไม่กี่ตัว
โกฮะโกคูด้วยไงถ้าปิกโกโลโกคูมันมีความสามารถนี้ไง เออโอเค Passive Skill มันนะ
อืม
Attack Defense บวก 177% แล้วก็จะบวกคิบวก 2 ต่อจำนวนลูกแก้วที่เก็บไปก็คือเก็บลูกแก้วสีอะไรก็จะบวกคีบวก 2 โอ้โหแม่ง
โบนัสคิให้ล้นมาก
ถ้าเก็บสีเดียวกันแม่งคีบวก 4 คีล้นจริงนะเนี่ย แล้วก็จะมีโอกาสตี critical แล้วก็มีโอกาสหลบด้วยนะฮะรวมถึงหลบการโจมตีของศัตรูรวมถึงทำให้ตาย 7% ต่อจำนวนลูกแก้วสีรุ้งที่เก็บได้เฮ้ยเก่งนะแล้วก็จะตีเข้าทุกสีเมื่อคี16 หรือมากกว่าแค่ใช้ท่าไม่ตายก็ได้แล้วนี่
หรือมากกว่า ใช่
แล้วก็จะโจมตีถ้าไม่ตายอีกหนึ่งครั้งเมื่อคี20 หรือมากกว่า แล้วก็จะมีโอกาส 30% ในการตี critical และมีโอกาส 30% ในการหลบด้วย อ๋อ นี่คือติดหลบมาแล้ว แล้วก็ไปรวมกับไอโอกาสอีกโอกาสที่เก็บลูกแก้วรุ้งอีกด้วยใช่ไหม
อืมมีทั้งโอกาสแล้วก็หลบในตัวมาให้
เก่งเก่งเก่งโอเคฟิวชั่นอ๋อ คือมี 2 Active Skill ปะหรือว่า
ครบถ้วนหมด ใช่ active แรกแปลงร่างแล้วก็ active มันจะเป็นอีกร่างหนึ่งคือร่างบู
ฟิวชั่น สามารถใช้ได้
จะเป็นการโจมตี
can be activate ก็คือใช้ได้เมื่อเลือด 50% หรือต่ำกว่า หรือเจอหนึ่งศัตรูที่มีเลือด 50% หรือต่ำกว่า จะแปลงร่างนะครับ cause ultimate damage to enemy แล้วก็จะตี critical ตี critical ตลอดเลย
ชัวร์ๆเลย
โอ้เก่งจัด ส่วน link skill ต่างๆ นี่ค่อนข้างจะลิงก์ได้ดีกับพวกแบบโกคูเบต้าเนาะก็มันโกคูเบต้า
ดีอยู่แล้วฮะ
<laughs> แล้วก็ลิงก์ส่วนใหญ่
ลิงพวกทีมก๊อตทีมมันเองดีอยู่แล้ว
ที่ลิงก์ที่เพิ่มพลังโจมตีก็จะมี World of God Super Saiyan โอ้โหมีแต่ link skill เพิ่มพลังโจมตีทั้งนั้นเลยนะเนี่ย ทุกอันเลยไหมเนี่ย
อืม
ไม่นี่มี Prepare for Battle คีบวก2โอ้เพิ่มพลังโจมตีแทบทุกอันเลยนะ ทุกอันเลยยกเว้น Prepare for Battle อันเดียว
ถ้าอัพลิงก์10อะได้ ADK ทุกอันเลย
เออแบบ เก่งมาก ส่วนที่อยู่ได้ก็โอ้พวกนี้เก่งอยู่แล้วครับ อยู่ได้ไหมทุกอันอ่ะทุก cat ที่อยู่นี่คือเก่งหมดนะ <laughs> ทุก cat ที่มันอยู่ได้คือเก่งหมดอ่ะ
ใช่แล้ว
เออโอเค ส่วนต่อไปไปที่ตัวโบรลี่กันบ้างนะครับโบรลี่นะครับ Movie Boss Category คีบวก3 HP Attack Defense บวก30 130%นะ แล้วก็ ตอนใช้ถ้าไม่ตายก็จะบวกพลังโจมตีพลังป้องกัน1 turn โอเค ก็ Attack Defense บวก180 นะฮะ แล้วก็จะบวกพลังโจมตีพลังป้องกันเพิ่มขึ้นอีก 80% ไม่ใช่ถ้าไม่ตาย แล้วก็จะปลดการ์ดใช่ไหมปลดการ์ดศัตรูถ้าเก็บลูกแก้ว2ลูกขึ้นไป
ปลดการ์ด
แล้วก็จะโจมตีถ้าไม่ตายอีก1ครั้งเมื่อเก็บลูกแก้ว6ลูกขึ้นไป ตีเข้าทุกสีเมื่อเจอศัตรูที่เลือด80%หรือต่ำกว่า
อืม
และถ้าโจมตีถ้าลาดศัตรูถ้าลาดเพื่อนได้ก็จะฮิว 26%ก็คือเป็นคนฆ่าคนสุดท้าย
ลัดช็อตได้
อ่าฮะเก่ง
ได้ลัดก็หิวเลือดให้ทีมเด้งขึ้นมาเยอะเลยนะเกือบ30อ่ะ
เออ 26เกือบ30ถือว่าเยอะมาก ส่วนที่เหลือก็น่าจะคู่กับโบลี่ดีสุดนะ
อืม
ถ้าจะเล่นจริงๆอ่ะ เพราะว่าไม่รู้จะไปคู่กับใครแล้วอ่ะ <laughs> มันก็คู่กับพวกชาวไซย่าได้อยู่ ถ้าจะเล่นกันจริงๆ คู่กับพวกชาวไซย่าได้อยู่
โอ้ แคทน้อยเนี่ยโบลี่ตัวนี้3 แคทเอง
แต่แคทน้อยใช่ที่อยู่ได้ก็จะมี
เพิ่งเห็น
Movie Boss เพียวไซย่าแล้วก็ Gifted Warrior ท
ใช่พวี่กพีมวีบอสน่าจะเหมาะ
รู้สึกว่าเด่นจริงก็คงจะมี Movie Boss นะเพราะโบลี่มันเยอะมาก แล้วก็เพียวไซย่าส่วน Gifted Warrior นี่ยังคิดไม่ค่อยออกก็แหละก็คงจะอยู่กับเบจิต้าแหละ
อืม
นะเดี๋ยวเรามาดูท่าไม่ตายกันดีกว่า เออ ลืมดูท่าไม่ตายเลย มาท่าไม่ตายเล็กซะหน่อย ของตัวก๊อต
สวยผมบอกเลย สวยจัดจัด
โอ้ เฮ้ย โอ้ เอาเรื่องจัด ไหนดูสิ คำไม่ฮา Big Bang Attack แม็ก อย่างน้อยก็ขอชมความสวยงามก่อนสิ ก่อนเปิดกาชาขอชมความสวยงามก่อนเถอะ
ก่อนจะเปิดใช่ไหม
เออ เพราะว่าเซิร์ฟ JP ไม่ได้เปิดเว้ย <laughs> ไหนลองมันแปลงร่างแล้วมันดูได้ไหม เอาดูได้อยู่เนาะ
แปลงร่างดูไม่ได้อะรู้สึกว่าแปลงร่างดูไม่ได้นะ
โอเค อ๋อ
ดูแค่ท่าแม้ตายอะ
ดูแค่ได้แค่เนี่ยร่าง blue ก็ดูได้อยู่ สวยอยู่
อ๋อร่างบูดูท่าแม้ตายได้
เออ สวย
ท่าใหญ่โคตรสวยผมบอกเลย
ถ้าใหญ่นี่ ต้องดู แต่แม่งฮาตรงที่
เอามาจากในหนังเป๊ะ
แบบเป็นไซบอแมนอะ <laughs> ถ้าเป็นตัวอื่นมันยังเท่นะ แต่นี่คือแบบไซบอแมนทำไมเราต้องขนาดนี้เลยเหรอวะ <laughs> อู้สวยจริงมาจาก The Movie เลย คือสวยมากอะช้าๆนี่คือ epic ส่วนของโบลี่นี่เป็นยังไง
ๆใช่
โอ้ของโบลี่นี่คล้ายๆกับตัว LR เลยนะ ถ้าคล้ายๆตัว LR เลย ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะโอเคส่วนเรามาดูข้างตู้กันก่อน
ถ้าเตะดูแรงมาก
ส่วนเรามาดูข้างตู้กันก่อนข้างตู้ที่ผมอยากได้ก็จะมีฟีดฟ้า หลายๆคน
ฟรีเซอร์
ผมยังไม่มีนะฟีดฟ้าแล้วก็มีโดคู UI 6 ปีเก่ง ยังก็ถือว่าเป็นตัวที่เก่งใช้ได้อยู่นะแม้จะแบบโดนราศี7
ยังคงเก่งอยู่นะ
ปีมากลบก็ตามแต่มันก็เก่งอยู่
อืม
จอมันบูเหลืองก็เก่ง แต่ว่ามันเก่าไปแล้วไหมแต่มันก็ยังถือว่าเก่งอยู่นะ
ยังคงได้อยู่ครับถ้าปลดทางเยอะๆก็เก่งอยู่
แล้วก็เหล่า5 ปีแล้วก็3 ปีตอนนี้ถ้าใครได้ก็อย่าถือว่าไม่เกลือนะมี ECA ตอน part 2แน่นอนแล้วก็
ใช่3 ปีได้ ECA
มาจินบูทั้งคู่จริงๆอยากจะได้ตัวสีเหลืองมากกว่านะไม่ควรเอาสีม่วงมาถ้าสีเหลืองมาอยู่ในกาชานี้โอเคกว่าจะเป็นสีม่วงนะไอโกคูแองเจิลนะ อยากได้สีเหลืองมากกว่า
อือฮึ
แต่ก็มันเป็นของคู่กันนะมันก็เลยอยู่นี่ โอเคสิ่งที่ไม่อยากได้ที่สุดเลยของบอลคืออะไร
สิ่งที่ผมไม่อยากได้ก็คงเป็นบูฮังแหละเพราะลุงไปแค่ตัวเดียวในตู้นี้แหละ
อ๋อ
บูฮังไม่อยากได้
ของพี่ก็5 ปีอะเนาะลุงมา3-4 ตัวแล้วยังเหลือมันอยู่ในนี่อยู่เลย <laughs> ยังเหลืออยู่เลยเนี่ยโอเคมาเดี๋ยวเรามาเปิดกันเลยดีกว่ามาบอลเราจะแล้วลืมบอกไปว่ามันมีโปรโมชั่นด้วยนะ และก็3ฟรี1เหมือนเซิร์ฟglobal
ใช่
ของทุกครั้งจะขัดดวงก่อนไหมหรือจะเปิดเลย
ผมว่าขัดดีกว่า
มากด friend point สักรอบ friend summon สักรอบ
ครั้งแรกต้องขัด
ขัดดวงซะหน่อยขัดดวงซะหน่อย ขอกลึก
ต้องมีพิธีรีตอง
<laughs> เป็นพิธีรีตองโอเค ดีมากเกลือเกลือกับกาชานี้ไปกาชาจริงๆอย่าเกลือเลย
โอ้โห
แต่ก็อยากให้เป็นเหมือนปีที่แล้วนะปีที่แล้วพี่ฟลุกเปิดได้เบจิต้าตั้งแต่มันติแรกเลยได้เลยไหมได้เลยไหมต้องได้แล้วแหละบอลโหปูมาขนาดนี้นั่นไง
เฮ้ยบ้าบอโอ้โห มา
อ่ะบอลขัดเสร็จยังพร้อมเปิดเปล่า
เสร็จแล้ว
มา
เปิดตู้เฟรเรียบร้อย
โอเคกดพร้อมกันนะ
ต้องกดไอ้หน้าโกคูก็อดแดง3 ทีไหมพี่ได้กดปะ
กดเรียบร้อยแล้วกดเรียบร้อยแล้ว
โอเคผมกดด้วยหนึ่งสองสามพร้อม
มานะ 1 2
ไปแบบพร้อมกันเนาะ
กด summon พร้อมกันนะ1 2
หนึ่งสองสามไป30เพชรแรกครับ
ไป 30 เพชรแรก
7 ปี
เฮ้ยมาเปล่าต้องมาแหละ โอเคมีปิกโกโลเบจิต้าฟิวชั่นมาว่าโอ้ยคิมิทูมินาคุยเลยว่ะ
การเปิดครั้งแรก <laughs> มาถึงก็เอาเลยเหรอ
เอ้ยมาถึงก็เอาเลยป่ะ
ผมเป็นแค่ทั้งตัวเดียวๆว่ะ
มาถึงก็เอาเลยป่ะบอลได้อะไรเปล่า
ร่างอะไรอ่ะ ผมยังปล่อยขึ้นเต่าอยู่
เอ้ย
ยังเฉยๆอยู่แอนิเมชัน
เฮ้ยถ้ามันมาเลยนี่มันจะซ้ำรอยกับปีที่แล้วป่ะเนี่ย
อืม
<laughs> เฮ้ยมันคงไม่มาง่ายนะหรอกบอลจริงๆ
ไม่แน่อะพี่เซอร์ไพรส์จัดๆไงแบบโผล่มาเลยอ่ะ7
ฮะ
ปีอ่ะ
โอ้ไม่ใช่ว่าเป็นเวจิต้า
ตัวอะไรอะ
ไสยสามแม่งเอ้ย ยังมึงยังไม่ใช่หน้าตู้มึง give it to me now quick
ใช่มันมีหน้าตู้อีกทีนึง
เฮ้ย fake out fake out fake out โอ้ย3
ตัวอะไรวะ
ปี โอ้ย3 ปีแต่ก็โอเคผม พี่มีอยู่เส้นทางเดียวถือว่าเอามาปลดก็ดี
อุ้ย ผมได้เนี่ยผมได้ข้างตู้ของโกฮังกับโกคูตู้ที่แล้วอะตู้เวอร์ไวอะ
โอ้ เทอร์เลสกับ
ไอตัวเบต้า
3 ปีโอเคนะถือว่าเปิดมาเราโอเคโอเคมากเลย
เบต้าฟ้า พี่ได้3 ปีตัวไหนอะ
โกจิต้า
โกเจต้าหรือเบโต
เบจิโต้มาอยู่อีกตู้
อ๋อ
<laughs> มา
เออว่ะเออเออเออ
รอบนี้ขอไม่ขัดดวงเราไปกันเลยไหม35 Dragon Stone
ไปเลยครับพี่
ไปเลยนะ
ไป
มาเปิดละ
ผมเปิดละ
ต้องโอ้อุตส่าห์มาแล้วอย่างนี้มันต้องโผล่มาแล้วดีอย่างเงี้ย โอ้เบจิต้าอีกแล้ว
วินมาทางผมบ้าง
โอ้ยได้ไหมโอ้พี่ได้กินไปดูมีนาคุยรอบที่ 2
โอ้โหบิน บินมั่วอยู่ว่ะ โอ้โห
เวจิโต้อีกแล้ว <laughs> อะไรวะไม่ทำไมเบจิโต้เยอะจัง
ผมยังบินมั่วอยู่เลยเนี่ยโอไซยะสามว่ะ
My goodness ว่ะ อือหือ โอ้โหเบจิต้าเขียวโอ้โห โอ้โห ตัวนี้ลุงหรือยังวะ ไม่เงยได้ข้างตู้เป็นในนั่นน่ะโอ้
โอ้
โอ้แล้วก็เซลซ่า
ของผมเงียบมาก
โอ้ยอย่างแย่เลยโอ้ยยังมีอีกตัว โอเคโอ้โหเซลซ่า 100% แล้วไหม
อุ้ยโอ้ผมได้เบต้าเหมือนกันพี่เบต้าเขียว
โอ้เบจิต้าเขียว ไม่ได้อยากได้
ได้เหมือนกันเลย
ตัวที่ไม่อยากได้หนึ่งตัว แม่ง
<laughs> แล้วคือแม่งมาตัวท้ายนั่นตัวที่10เลยโอ้โห
โอ
นึกว่าจะไม่ได้ซะแล้ว
้ เป็นโกเทน ECA ตัวฟ้าเก่งแต่พี่ 100% แล้วเอาไปขายได้ แต่ถ้าไม่ได้พี่คงจะแลกไอตัว
เอาไปขาย
ฟีดฟ้าไม่ก็ โกคูม่วง
อืม
อ่ะมา ขอรอบนี้ขอขัดเถอะไม่ไหวดวงเกลือไม่ได้จริง
เอาเลยพี่ตามสบาย
เมื่อกี้บอลได้อะไรบ้างนะได้แค่เบจิต้าเขียวใช่ไหม
ผมได้แค่ได้แค่เบต้าเขียวเออ
อ๋อ
แต่ตอนแรกนึกว่าจะไม่ได้แล้วเออมีออกมาให้อยู่
เฮ้ยมันต้องได้สิมันต้องได้ เดี๋ยวถ้าเปิด
ผมยัง
เราก็เปิด
ถ้าเปิดอ่ะ
หนึ่ง cycle กับพร้อมตั๋วถ้าเปิดตั๋วได้ก็เปิดตั๋วไปเลยห้อง
ใช่
ไม่ได้อะไรเลยจริงๆ
เดี๋ยวมีฟรีอีกหนึ่งรอบอยู่
เราจะเปิดพร้อมตั๋วด้วยมารอบนี้ขอกดก่อนไม่ได้ละเฮ้ย7 <laughs> ปี ก็รู้ว่าปีที่แล้วโชคดีแต่ปีนี้ขอโชคดีบ้างได้ไหมฮะมาบอลมาพร้อมยัง45 Dragon Stone ไป1
พร้อม
2 3ไปเลย
let's go
let's go ขอพื้นหลังสีฟ้าไม่ได้ไม่
สีส้ม
โอ้ไปโอ้โหไปบินมามั่วมาก
โอ้โห ผมบินมั่วเหมือนกันเลยบินมั่วทุกครั้ง
โอ้ บอล พี่ได้ Give it to me now รอบที่3
อีกแล้วเหรอ
อีกแล้ว
ทุกรอ
<laughs> Give it to me now รอบ 3
บเลยว่ะ เขาเก็บหมดจริงๆว่ะผมไซยะสามแล้วไปไซยะก๊อตไหมไม่ไซยะสามเฉยๆอีกแล้ว เงียบจัด
โอ้ โอ้โกหังโอ้
หน้าตู้เลยนะพี่
โอ้โหบูฮังแม่งเอ้ย
บูฮัง
บูเทนคูดอะพูดผิด มันเปลี่ยนร่างเป็นบูฮังไงแม่งเอ้ย LR อะไรวะเนี่ย แม่งเอ้ย โอ้โห
พี่ได้ลุงไปยังอ่ะ
โอ้โหยังไม่ลุงได้ซุปเปอร์ไซย่าโกคู2แองเจิลสีม่วงมาครบเลยเว้ย
โอ้โหบารอด โอ้ได้สองหน้าตู้เหรอ
มาครบ ได้2ข้างตู้ใช่ไอตัว
ที่เปิด3รอบนี่คือได้เบโต้ทุกรอบเลยโอ้ถือว่าดวงเอาเรื่องอยู่นะ
โอ้ เอาเรื่องแต่ว่าไม่ได้ตัวที่ต้องการไง
แต่ว่าไม่ได้ออกเป็น 7 ปีไง
ไม่ได้ตัวที่ต้องการไง มา free try เลยไหม free try เลย
ไปต่อเลยเฮ้ยไม่ต้องหยุด
ต่อเลย
ไปให้หยุดไปให้สุด
ไม่ต้องหยุด เอาให้สุดแล้วจบที่
ผมเปิดแล้วนะ
กระเป๋าตังแฟบ
ผมไม่ได้ขัดเลย ผมเปิดละไปละศูนย์เพชรเปิดฟรี
โอ้โห เอ้ยรอบนี้ไม่ได้แล้ว
ขอแบบ6 ปีมาก็ได้เนี่ย6ปีก็ได้เนี่ย
เรา 6 ปีก็ได้6 ปีก็ได้อันนี้
โอ้โหแล้วบินอะไร
บินมามั่วมากเลย
ผมบินโคตรมั่วเลย
<laughs> บินมามั่วมากเลยนี่มันอะไรกันวะเนี่ย ฮะ โอ้ย perfect form
ไซยะ3ไซยะก๊อตปะ สามอีกแล้ววะ
ของพี่โบเบะอะ แม่งอ่ะโอ้โหทั้งกากเอ้ย
ยาจิโรเบ
ทั้งสายนุก ทั้งสายนุกโคตรกาก โอ้โห
โอ้โหเงียบเงียบมากๆเงียบกริบ
เงียบกริบเงียบกริบ เฮ้ยเดี๋ยวนะได้ ticket มันต้อง ticket เท่าไหร่นะจริงๆจะรอเปิดพร้อม
ต้อง10
ticket ก็ต้องเปิดมันเปิด3 ฟรี 1แล้วก็ต้องเปิดอีกรอบป่ะถึงจะได้ ticket ครบ
ต้องมีอีกมันติหนึ่งจะได้ ticket ครบ
อันนี้มันยังได้ไม่ครบ
เกมคิดมาแล้ว
อันนี้ยังได้ไม่ครบยังขาดอีก1ใบเพราะฉะนั้นเปิดอีกรอบหนึ่ง ไม่ได้เหรอวะ
โอเคอีก 50 เมตรใช่ไหมพี่
ใช่เปิดอีก50ขัดดวงยังไงดีวะเดี๋ยวตั้ง
ผมก็ขอขัดบ้าง
รูปก่อนตั้งรูปพี่ไม่ได้ตั้งเดี๋ยวตั้งรูปเป็นรูปของ7 ปีก่อนบูชาหน่อยดิ
ขอขัดก่อนไม่ไหวละ
ไม่ไหวจริง
เงียบมากเลยอะ
มันเงียบจริงของบอลได้อะไรดีๆมันมีแค่เบจิต้าปะ
มีแค่เบต้าเลยพี่
โอ้โห
เพราะว่ามันติ2-3มันติมันก็ไม่ได้อะไรเหมือนกันได้เป็นพวกตัวตู้ปกติเฉย
โอ้บอล <laughs> โอ้โหเฮ้ยเดี๋ยวดิต้องใส่อันนี้โอ้ยอันนี้ใช้ไม่ได้มันต้องไปใส่ของอันนี้โถเป็นวอลเปเปอร์ของ The Movie ใส่เอาเลิกเอาชัยมา เดี๋ยวขัดอีกสักรอบดีกว่าวะเอ้ยไม่ขัดแล้วกันพี่เชื่อมั่นในดวงในรอบนี้เพราะรอบที่แล้วมันเกลือไปแล้ว มา
ผมก็ยังคงเชื่ออยู่
โอเค
พร้อมยังพี่
พร้อมแล้วมา เดี๋ยวกด3รอบก่อนกด3รอบก่อนคือแบบเวอร์ไวพี่ก็ไม่ได้นะไม่ได้แต่ตัวหลังตู้ทั้งนั้นเลย
ไป โอเค
แบบ6 ปีหรือเวอร์ไวก็ได้
มาอะไรมันตีเนี้ย
มันไม่ให้เลยเอามาพร้อมนะ
พร้อม
ไป กดละ
1 2 3ไปเลย
กดเลยกดเลย โอ้โห
ขอแค่ LR สักตัวดีกว่ามา
โอ้แม่งเอ้ย
LR ดีกว่ามา อุ้ยทั้งเบต้าบินมาว่ะพี่ฟิวชั่นปะเนี่ย
โอ้ เอาดิเอาให้ได้พี่ไม่ได้เลยพี่
โอ้ไม่ฟิว <laughs> ไม่ฟิว ผมดำเลย
โอ้โหบินมามั่วมากเลยอะบอลได้อะไรไหม
กระจกแตก1รอบ2หรือเปล่าไม่2เลยพี่
สอง โอ้โห
รอบเดียว
ทำไมรอบนี้เราเกลือเกลือวะ <laughs>
จะมีแบบเซอร์ไพรส์เปล่าโอ้โหดิสโบมาจากไหนวะเนี่ย
เออ
หลุดมาเฉยเลย
โอ้หมายเลข21ลุงแล้วอ่ะ โอ้
อ๋อหอแต่ละตัวอ๋อหอ
แต่ละตัวนี้อยากจะร้องไห้อยากจะร้องไห้จริง
อ๋อหอ
มา
แต่ละตัวคือไม่เกี่ยวกันเลย
ไม่มีหาอะไรเลยพี่ขัดดวงรอ
ผมไปรับตั๋วละ
ขัดดวงรอแต่ขัดดวงรอ ไม่ได้หาอะไรเลย ไม่หายไปเลยรอบนี้ เฮ้ยหรือว่าดวงเราจะไปตกอีกตู้
มามีอีก10ไป ได้อีก10 ตัว
เราคิดในแง่ดีไว้ก่อนดวงเราจะไปตกอีกตู้
มันก็ไม่แน่ดิ
<laughs> หรือว่าคนมันเปิดเยอะมันเลยหมดตู้หมดแล้ว rate drop เลยแบบเยอะเกิน ทางเกมเลยคัดออกอะไรอย่างงี้ โคตรน่าเกลียด
ผมขัดผมกด3ครั้งล่าง TUR ดีกว่าวะ ล่าง TUR เท่
มาพี่กดตัวอื่นเลยพี่กดฟรีเซอร์มา มาเราฉีกซะเลย มาพี่พร้อมแล้ว
ผมขอมาเหมือนกันสุดท้ายนะ
มา สุดท้ายสับ
7 ปีมึงต้องออกแล้วนะเว้ย
1
ไป
2
2 3
3 ขอ7 ปีหัวแดงทั้งคู่หัวแดงทั้งคู่
หัวแดงมาเลย
โอ้โหสามอะไรวะเฮ้ย
อู้ ผมได้หน้าตู้แล้วอันเนี้ยผมได้คูลินบินเดี่ยวบินกับโคคู
โอ้โชคดีโอ้พี่ไม่ได้ พี่ได้โกฮังคุริลิน
มาของผมต้องมาแล้ววะจริง
เฮ้ยบอลต้องได้แล้วปะวะ
ขอ LR 6 ปีก็ได้เนี่ยเอามาปลดทางเนี่ยผมอยากได้ปลดทางเนี่ย
โอ้
อุ๊ยตกใจ เบเกต้ามา
อืมอืม
พี่เจ
อืม
ผมได้ตัวอะไรกันแน่เนี่ย
โอ้โหเคล เหรอ โอ้โหร้องไห้ร้องไห้
ตัวอะไรวะโอ้โหเบเกต้าเขียวมึงมาอีกแล้ว
เออ
โพสท่ามาแต่ไกล
อูจะบ้าตายจริงแม่งไม่ได้เลยอ่ะ
<laughs> โอ้
เฮ้ยอะไรวะ
ย
อะไรวะอย่าง
ผมยังไม่ได้ LR จากตู้นี้เลยได้แต่เบต้าได้ตัว
คือ
TUR ของตู้เนี่ย
อ่ะถ้าเทียบคือ rate drop ที่พี่ได้ถือว่าสำหรับมือใหม่ถือว่าดีไหม ที่ได้ทั้ง
ก็น่าจะโอเคได้ LR อยู่นะ
สำหรับมือใหม่ได้
2-3 ตัวปะ
บูฮังเอ้ยได้บูเทงได้3 ปี
3 ปี
ได้ คร
แล้วก็เบูต้าปะ
2แล้วก็เบจิต้า แต่พี่ดีใจที่เบจิโต้5 ปีไม่ออกไม่งั้นแม่งโคตรเจ็บเจ็บมากกว่านี้อีกดีแล้ว
ถือว่ายังอยู่ในเกณฑ์ที่พอรับได้ใช่ไหม
เออตัวอื่นยังพอโอเคพี่ก็ไม่ค่อยรู้สึกเจ็บมากเท่าไหร่แต่แค่แบบรู้สึกเอ้ยมึงจะไม่ออกให้กูหน่อยเหรออะไรอย่างงี้
เออ
<laughs> โอเคก็เกลือเกลือกันไปนะสำหรับกาชานี้ ก็โอเคก็ขอจบกันไปเท่านี้กันขอพักความเกลือไว้เท่านี้ก่อนเดี๋ยวค่อยไปต่อกันคลิปหน้ากับกาชานี้ในช่องบอลเนาะก็โอเคก็ขอจบคลิปนะครับผม
ใช่แล้ว
ก็อย่าลืมกดไลค์ subscribe กดแชร์เป็นกำลังใจผมทำคลิป Dokkan Battle ดีต่อไปด้วยและอย่าลืมไปติดตามบอลด้วยนะผมนะทิ้งลิงก์ช่องไว้ด้านล่างแล้วนะครับอย่าลืมไปกดไลค์แฟนเพจเข้า Discord แล้วก็อย่าลืมกดไลค์
ครับ
TikTok ไปตาม TikTok ผมด้วยนะครับผมนะโอเคก็ไว้เจอกันคลิปหน้าสำหรับนี้สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ